สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำลาบหมูคั่วนะคะ เป็นสูตรของคนเมืองแพร่ค่ะ จะเป็นการนำหมูนะคะ มารวนสุกค่ะ จากนั้นก็เอามาคั่วกับน้ำพริกนะคะ จะเป็นน้ำพริกลาบสูตรสำเร็จนะคะ เป็นสูตรเฉพาะของทางเหนือค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ส่วนผสมกันเลยค่ะว่าใช้อะไรกันบ้างนะคะ เราจะมาเริ่มโดยการล้างเครื่องในหมูนะคะ ให้สะอาดนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาไปต้มสุกก่อนค่ะ ตั้งเตาเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของหมูนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะนำเครื่องในหมูที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ลงไปต้มเลยค่ะ พอเราใส่เครื่องในหมูลงไปครบแล้วนะคะ รอน้ำเดือดอีกสักพักค่ะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะทำการทิ้งหมูไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมหั่นผักรอเลยค่ะ เราจะซอยผักชีรอไว้เลยนะคะ ซอยหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ตามด้วยหั่นต้นหอมเลยนะคะ หั่นหยาบๆเหมือนกันค่ะ ผักแพรวค่ะ หั่นหยาบๆเหมือนกันค่ะ เราจะใช้ผักทั้งหมดสามชนิดนะคะ มีผักชี ต้นหอม แล้วก็ผักแพรวนะคะ พอเราหั่นผักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหมูที่เราต้มไว้เลยนะคะ หมูของเราก็สุกได้ที่แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดแก๊สเลยค่ะ จากนั้นตักหมูขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะคะ หมูที่เราทำการต้มไว้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหมูที่เราต้มไว้ไปหั่นเลยค่ะ เราจะทำการนำเครื่องในหมูนะคะ ที่เราต้มสุกไว้แล้วนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นพอคำเลยค่ะ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หั่นได้ตามความชอบของเราเลยค่ะ ใครพอจะมีเวลาที่ไม่ชอบทานเนื้อหมูที่ติดมันนะคะ จะซื้อหมูชิ้นมาแล้วก็เอามาสับเองก็ได้นะคะ ส่วนเครื่องในหมู ใครที่ชอบทานส่วนไหนเป็นพิเศษ ซื้อมาต้มเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เราไม่ว่ากันค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือหนังหมูนะคะ เราจะทำการหั่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ พอเราหั่นเครื่องในหมูเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นน้ำมันเจียวกากหมูนะคะ เวลาเอามาผัดจะได้หอมเนาะ จากนั้นนำน้ำพริกลาบสำเร็จนะคะ ลงไปคั่วเลยค่ะ ใครที่ชอบกินรสจัดจ้านนะคะ จะเติมน้ำพริกลงไปอีกก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะทำการคั่วน้ำพริกนะคะ คั่วให้หอมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนน้ำพริกมีกลิ่นฉุนนะคะ พอน้ำพริกเริ่มสีเข้มขึ้นและมีกลิ่นฉุนแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตักน้ำพริกขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ พอเราตักน้ำพริกขึ้นพักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้กระทะใบเดิมค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ จากนั้นนำหมูสับที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ วันนี้เราเลือกใช้หมูสับแทนนะคะ ใครพอจะมีเวลาก็ซื้อหมูชิ้นมานะคะ แล้วก็มาสับเองก็ได้ค่ะ หมูจะได้ไม่ติดมันนะคะ พอเราผัดหมูเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำเครื่องในหมูที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าหมูและเครื่องในให้เข้ากันเลยนะคะ พอหมูกับเครื่องในเริ่มเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยการใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ เติมผงชูรสเข้าไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ผงปรุงรสนะคะ จากนั้นเราจะทำการผัดต่อไปอีกนะคะ ผัดต่อไปให้หอมอีกสักพักหนึ่งค่ะ พอหมูที่เราผัดลงไปเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำซุปค่ะ ที่เราใช้ต้มเครื่องในหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้น้ำพอขลุกขลิกนะคะ พอความร้อนเริ่มร้อนขึ้นมาอีกรอบนะคะ เราก็จะใส่เลือดค่ะ เลือดตัวนี้เราจะกรองเอาน้ำเลือดออกก่อนนะคะ โดยใช้เป็นเลือดเป็นชิ้นนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ผัดให้เลือดสุกก่อนนะคะ เลือดตัวนี้เราจะได้แถมมาจากเขียงหมูนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ไอตัวนี้นะคะ ที่ใส่ไปเพื่อความนัวนะคะ แล้วก็สีมันจะได้สวยค่ะ การเวลาเราผัดมาแล้วสีมันจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ น่ารับประทานค่ะ พอเราผัดไปน้ำสต๊อกที่เราใส่ไปนะคะ เริ่มงวดแล้ว เรานำเลือดหมูที่เรากรองไว้จากเลือดที่เป็นก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เลือดหมูเนี่ยมันจะไปช่วยให้เกิดความนัวขึ้นนะคะ เวลาเราเรารับประทานไปมันก็จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ พอเลือดที่เราใส่ลงไปเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำพริกลาบที่เราคั่วไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าใครยังกะไม่ถูกว่าพริกจะมีรสชาติเผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ค่อยๆเติมน้ำพริกลงไปก็ได้นะคะ จากนั้นทำการปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำผักชีต้นหอมแล้วก็ผักแพรวที่เราหั่นไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วเลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลาบหมูคั่วของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลาบหมูคั่วของเราในวันนี้นะคะ สูตรน้ำพริกลาบของเมืองแพร่ค่ะ ยังไงลองไปทำตามกันดูนะคะ ว่าจะรสชาติจะถูกปากคุณผู้ชมหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกับเราได้ที่ในช่องทาง เฟซบุ๊ก จุดเตาเข้าครัวนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ